สวัสดีครับ ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดำซิ่งครับ มาดูหน้างาน 3,000 เที่ยวครับ อันนี้คือตัวเลขเท่าไหร่
ไม่มันก็ขยับไปเรื่อยตามตัวเลยเที่ยวที่10
เที่ยวที่10 อ๋อ
ก็คือมันเป็นรถใหม่อะเป็นฝึกใหม่
เป็นรถใหม่
เป็นฝึกใหม่
อ๋อ
วันหนึ่งสองสามแผ่นไม่อยู่แล้ว อ้าว อ๋อมันติดอย่างนี้นี่เอง โอ้สีจอด
ไม่ใช่งานหมูนะครับอันนี้ครับ
ตัวเทียวปอเยี่ยงได้เจ ไม่ได้ตัวปอเยี่ยงเนาะ สารสามสักทิว
ยาก
บัส ไม่ได้มันเคย พูดไปนานหมอ
เนี่ย
มาข้าจะเจริญทีมงานมารวดบ้านกำเด้งมากระตามหมู หมดเอาข้าจะเลี้ยวขวาข้าจะจับเรา บน มา
ดันตะปูตะเด้อ
เดี๋ยวนี้ดันอัดใส่อย่างเดียวเลย
เด็กน้อยขับเนาะ แต่มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ได้ ถ้าไฟท้ายไม่เตะ
เด็กปั้นใหม่เนาะ
อ๋อจอดบูเองจะบัดทางถอยแต่เนาะ
ครับ มางาน2-3,000 เที่ยวนี่ก็ไม่กินหมูนะครับกินกระดูกครับ ไปเล่นปอยางไม่ดีกว่าเหรอ
ได้มันขา
น้อยมันทา
อย่างน้อยไปไม่คือเราก็เทตรงนั้นแหละได้แล้วหนึ่งเที่ยว
ใช่ ใช่ ไปปอยางเลยตัดสินใจเลย
เดี๋ยวบอกทาเกไปเติมน้ำมันก่อนผมจะลองไปดูโปยางคนเดียว
ดูอ่ะ ไม่ใช่
เทอย่างน้อยอัดได้5-6 เที่ยวตรงนั้นอ่ะอัดไว้
อืม
แต่ถ้า จมเลยรอบแรกเลยเก็บหาไม้ค้ำไม่ได้อีก
อืม โอ้แต่ตะแกว่าแหละ มีแต่โคลนเลย นี่ครับ ทำเสด็จแบบดักเปรสปริงเกอร์
น้ำสเมาไอ้กู
แจ้ง
ที่เขามันต่ำไง แล้วมันไม่ได้ดูแลเต็มที่อ่ะ
เลยต้องใช้น้ำเปิดเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าเทเต็มนี่ไม่ใช่ 3,000 เที่ยวหรอกครับ
ผม
นี่สองรอบนู่นเลย
ก็ เหมือนในที่ปอยางเขาว่า3,000ไม่ใช่ครับ
2,000
4,000นู่นเลยครับ ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเจ้าของจะพอใจเสมอกัน
ตอนนี้จับระดับขึ้นมาแล้วเห็นไหมให้ได้ระดับน้ำไหมที่ว่าฟังที่น้องเตาอ่ะมันต่ำลงตอนนี้เขาจับระดับไล่มาแล้วจับระดับน้ำมาดู
อ่า นั่นแหละ
สักที
เห็นไปแก้ไขอะไรหลายรอบอยู่
ตรงนี้มันก็วิ่งได้ ถ้าอันเนี้ยวิ่งได้อยู่ แต่มันเรือน้อย ทำเที่ยวได้ไหมดูมันมาอย่างเงี้ยทำเที่ยวไม่ได้
อืม ก็แต่ละคันไม่รู้จะไปตรงไหนก็มาตรงนี้ ความคิดนะ
เจ๊ ต้องพัดจารมีแล้ว เมื่อวานไม่ดังเลยวันนี้ดังแล้ว มาทางนี้ทางเดียวรู้เรื่องเลย เสกดับดันดินตรงนี้สบายเลยมีงานทำ ประเด็นจะยุ่งเงี้ยงอแงงา
ขนาดรถ10 ล้อยังอ้าเลย
ไม่มีเวลามาเสะฝาท้าย รถพี่นางมันตีหรอ
YouTube พี่ตะอ๋อนี่รถอาตะเตอ ครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับก็ต้องจอดชะลอกันแบบนี้ครับ ก็ดูเลยวันปล่อยน้ำไปเมื่อเสร็จ ปลามันจะอยู่ฝั่งนี้เยอะ ก็ดูวันนั้นคนมาหาปลาเต็ม
มันต้องประกาศให้มันได้รับเท่ากันวันเดียวคือวันไหนที่ใช่ลง
อืม
ไม่ใช่เริ่มลดก็เริ่มพากันลงลงลง
อืม
มันต้องว่าให้เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเพิ่งลง
อืม
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้น้ำลดลงเวลา8 โมงตรงลงมันลงสระ
อืมอืมอืม
ลงน้องอ่ะ
นั่นแหละ
เอาแบบนั้นเลยเท่าเทียมกันในพื้นที่มันกว้างแล้วแต่คุณชอบเลย
นั่นแหละ
รู้เลยไปดูปะยางถ้ามันไม่คือเราก็ต้องมัน ไปดูที่ตรงบวนนั้นต้องตัดกิ่งไม้
มาอย่างต่อเนื่องครับทีมงานเรา ต้องแอบซ้ายแอบขวาครับ
แต่มันสบายใจที่มันมีรถไถอยู่ใกล้
อืม
ไม่ลงโคลนครับ
โอเคครับสำหรับงานเที่ยวแรก 3,000 เที่ยว ไม่รู้จำนวนตัวเลขไปที่เท่าไหร่แล้ว
บางไอ้ไซส์มาก
ครับซ้ายบ้างซ้ายบ้าง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ bye bye ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ